รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์
จ้าเอ๋หาทางมาจนเจอ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาขุดขุมทรัพย์กับขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิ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 นมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้เดินตามลายแทงขุมทรัพย์ซะเหนื่อยเลยนะครับพามาอยู่ที่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ลายแทงพามาอยู่กลางป่ามันเลยนะครับเราจะเรียนรู้การขุดขุมทรัพย์จาก มันสำปะหลังเนื้อที่การปลูกของเกษตรกรท่านนี้กว่า800ไร่นะครับและที่สำคัญเป็นมันสำปะหลังของผู้ปลูกที่ได้รับรางวัลเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังดีเด่นในวันมันสำปะหลังโลกใหญ่มากใหญ่โตมากรางวัลนี้แล้วก็ได้หลายสมัยด้วยนะครับแต่ที่สำคัญครับในการพูดคุยกันวันนี้นะครับผมจะพูดคุยกับรุ่นลูกนะครับเป็นการสืบทอดแนวคิดวิธีคิดของเกษตรอินทรีย์การถ่ายทอดเรื่องราวระหว่างพ่อไปถึงลูกจะเป็นอย่างไร คุยกันในวันนี้มันสำปะหลังเงินล้านอีกแล้ว มันเป็นกองมันยกล่องฟักทองแตงไทยไม่มีฟักทองมีแต่มันอ้าวต้องคุยเจอแล้ว เฮ้ยสวัสดีครับป๋าแหวงครับ โอ้หนุ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับ <laughs>
ใช่ไหมใช่ป๋าแหวงไหมไม่ใช่สิเห็นหน้า
โอ้ไม่ใช่ครับ เป็นลูกชายครับ
อ๋อลูกชายอ๋อนี่กำลังเก็บมันเลย
ครับผม ครับ ใช่ครับ
พื้นที่วันนี้ที่เก็บเกี่ยวแปลงนี้นี่กี่ไร่ฮะ
ก็ประมาณ32ไร่ครับ
32 ไร่ แล้วที่ทำทั้งหมด
ก็ที่ทำทั้งหมดก็800กว่าไร่ครับ
ว้าย
<laughs> แต่ก่อนครับ
นิดเดียวนิดเดียวนิดหน่อยนะ แถวนี้เขาปลูกมันสำปะหลังกันเยอะมากเลยทำไมเขานิยมกันหรือยังไงครับเพราะอะไรฮะ
ก็โซนนี้ก็ปลูกได้แต่มันนะครับผม เป็นพืชอื่นก็ผมเรียนก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับ
อ๋อก็คือแสดงว่า เราศึกษาและโซนพื้นที่เรามัน
ใช่ครับผม
ชาวบ้านแถวนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าปลูกอย่างอื่นมันไม่
ใช่
work
ใช่มีแต่มันอย่างเดียว
ปลูก มันกันทั้งวันเลย
<laughs>
พื้นที่ส่วนใหญ่ในหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นดินร่วนปนทรายซึ่งเป็นดินที่เหมาะสำหรับการปลูกมันได้ดีเพราะว่ามันสำปะหลังเป็นพืชที่ทนแล้งและก็ทนต่อสภาพแวดล้อมแม้จะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำนะครับเรียกได้ว่าเป็นพืชที่อึดใช้ได้เลยละครับคนแถวนี้ก็เลยเลือกที่จะปลูกมันสำปะหลังเกือบแทบทุกบ้านเลยทีเดียว ทำไมอ่ะเห็นอะไรมันดียังไงเรียนก็ตั้งสูงเห็น
แบบ
ป๋าบอกเรียนวิศวะเลยนะ
มันเป็นนายตัวเองมากกว่า ครับ
อ๋อ
ครับ
มีความสุขแน่ๆกับการกระทำเกษตร
ครับ
เอาแล้วที่เราเรียนมาตั้งสูงโอ้โหวิศวะนี่เท่แล้วนะยืนอวดแอคสาวได้เลยนะ จะใช้ยังไงในทุ่งในท่าในไร่อย่างเงี้ย
โอ้ยครับ ก็ จะมาดัดแปลงเป็นพวก เครื่องจักรกลการเกษตรมากกว่า
ที่เห็นนี่คือลูกชายนะครับแต่เจ้าของตำนานการทำไร่มันสำปะหลังเงินล้านก็คือคนนี้ครับคุณพ่อแสวงพานทองเกษตรกรดีเด่นแล้วก็ได้รับรางวัลผู้ปลูกมันสำปะหลังดีเด่นในงานวันมันสำปะหลังโลกด้วยนะครับที่ปัจจุบันเปลี่ยนบทบาทมาเป็นวิทยากรผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านรวมถึงถ่ายทอดเคล็ดลับในการขุดขุมทรัพย์ให้กับลูกชายหนุ่มรุ่นใหม่ที่สนใจวิถีเกษตรอินทรีย์ครับ
ครับ
ไหนๆเป็นลูกของระดับกูรูแล้วต้องยูเยอะแน่ๆอันนี้สายพันธุ์อะไรนะครับโทษที
โอ้ 72ครับระยอง72
ระยอง72
ครับ
ทำไมถึงเลือกสายพันธุ์นี้ครับปลูกที่นี่คุณสมบัติเขา
ก็ ทนแล้ง
ทนแล้ง
แล้วก็ผลผลิตก็ค่อนข้างจะดีกว่าสายพันธุ์อื่นๆที่ทดลองมาครับ
อ๋อก็คือเอาง่ายๆสรุปคือมันเหมาะกับพื้นที่นี้
ใช่ครับ
พื้นที่นี้เป็นยังไงฮะ ดินเขาไม่
ก็ดินร่วนปนทรายครับผม
ร่วนบนทรายแสดง
ก็ แดงหมดเลย
น้องบียังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าในช่วงที่ใช้ปุ๋ยเคมีในการปลูกมันสำปะหลังสภาพดินที่มีธาตุอาหารน้อยอยู่แล้วก็ยิ่งทำให้ดินขาดธาตุอาหารนะครับมีสภาพดินแข็งไม่ร่วนซุยและยิ่งใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นเวลานานก็จะทำให้ปลูกเท่าไหร่หัวมันก็ไม่มีทางใหญ่เท่ากับตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าพอเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็ทำให้มันสำปะหลังที่นี่ได้หัวใหญ่น้ำหนักดีมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยครับ วันนี้นี่คิดว่าปริมาณการเก็บเกี่ยวผลผลิตของเราสักจะได้สักไร่นึงสักกี่ตันนะ
ก็ประมาณสัก12ตันต่อไร่ครับ
12 ตัน
ก็อาจจะมีมากกว่า12ตันก็มีครับ
เคยเก็บ อ๋อปัจจัยขึ้นกับอะไรฮะตอนนั้นที่ได้เยอะ
ก็เราดูแลทั่วถึงมากกว่าการบำรุงรักษาอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ มีเคล็ดลับหรือว่ามีวิธีไงทำให้ผลผลิตของเรา ถึงได้ราคาได้กำไรดีอยู่ตลอดนะ
ก็แต่ก่อนพ่อใช้แต่ ปุ๋ยเคมี
อ๋อเคยใช้เคมีมาแล้วด้วยฮะ
ครับเคยใช้พอดีพ่อเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนพ่อใช้เคมี แล้วทีนี้ผลผลิตมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แล้วก็เปลี่ยนเป็น
คือ ลองเปลี่ยนปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์
แล้วยังไงฮะคราวนี้พอเปลี่ยนวิถีจาก ปุ๋ยเคมีแล้วมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์มันผลผลิตผลลัพธ์มันออกมาเป็นไงบ้าง
ออกมาค่อนข้างเท่ากันและอาจจะมากกว่าครับ
อ๋อก็คือถ้าเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เผลอมากกว่าด้วย
ครับ
แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ
ต้นทุนครับ
ลดลงเยอะไหมฮะ
ลดลงก็ประมาณ 50-60% นะครับ
โอ้ ครึ่งครึ่งเลย
ครับ
คุยกันมาตั้งเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวตามน้องเบียร์ไปดูก็ว่าวันนี้ขุมทรัพย์ที่กำลังจะตักตวงขึ้นรถ10 ล้อจะเยอะขนาดไหนแล้วอาจจะมีเครื่องจักรกลที่น้องเบียร์คิดเอามาใช้งานด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ครับ ครับ
จะไปดูกันฝั่งนู้นครับไป
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวคุยกันมาตั้งนมตั้งนานไหนปลาแหวงอยู่ไหนเนี่ย
พ่ออยู่ตรงนู้นครับนู่นเสื้อเขียวๆ
อ๋อ โอ้โหเนียนเลยนี่ถ้าไม่มีหมวกที่แตกต่างคิดว่าเป็นคนงาน
<laughs> ครับ
อ๋อก็คือช่วยกันทำในระบบครอบครัวอย่างนี้เลย
ครับใช่
อ๋อ เอาทำงานทำงาน <laughs> ทำงานกับมันหน่อยไม่ถึงเต้นไปด้วยอย่างเงี้ยแต่ดันแต่แทน ไม่มีใครมันด้วยเลย <laughs> ตอนนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าผลผลิตที่กำลังเก็บเกี่ยวในตอนนี้นะครับมีคุณภาพแล้วก็ปริมาณเยอะขนาดไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่เป็นตัวอย่างของเกษตรกรยุคใหม่ ถือได้ว่าอายุน้อยที่สุดในรายการเราก็ได้นะทั้งหล่อทั้งมีความรู้นี่ <laughs> เคล็ดลับเราได้รู้ไปประมาณนึงเดี๋ยวช่วงหน้าน้องเบียร์ยังอยู่กับเรานะครับคุยกันต่อถึงเคล็ดลับในการขุดขุมทรัพย์กับมันสำปะหลังเงินล้านแห่งนี้เงินล้านไหมล้านสิทำเยอะ
เอาล่ะ <laughs>
<laughs> ไปตามรถหายแล้ว
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราไบโอ
ในช่วงที่แล้วนะครับเราได้รู้กันแล้วว่าปัญหาหนึ่งของคนที่ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่นี้ก็คือ ผ่านการใช้ปุ๋ยเคมีกันมาเยอะก่อนที่พ่อแสวงจะเปลี่ยนมาเป็นวิถีอินทรีย์นะครับที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่ามันสำปะหลังอินทรีย์สามารถให้ผลผลิตที่ดี มีปริมาณมากกว่าอีกทั้งยังเป็นการฟื้นฟูดินอีกด้วยนะครับในช่วงนี้เราจึงมีเคล็ดลับดีๆในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลาในการปลูกมันสำปะหลังมาฝากกันด้วยครับแต่ตอนนี้เรามาพูดถึงขั้นตอนการเตรียมท่อนพันธุ์ในการปลูกกันก่อนครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มานั่งใกล้ๆนี่กำลังทำอะไรฮะตัดท่อนอยู่เลย
ตัดท่อนพันธุ์เตรียมปลูกครับ
อันนี้ท่อนพันธุ์เนี่ยมาจากไหนฮะ
เตรียมก็ตัดมาจากที่แปลง
แปลงที่เราขุดหัว
ที่ไร่ตัวเองครับ ที่ขุดหัวนะครับ
อ๋อ
ที่เก็บเกี่ยว
ขุดเอาหัวไปขายก็ต้นยังใช้ต่อ
ครับผมใช้ได้ครับ
เราเลือกยังไง ต้นพันธุ์ที่ดีต้องดูยังไงครับ
ดูสภาพที่ว่ามันสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ เนี่ยมัน ตามันถี่นิดนึงแต่ตากว้างเกินไปก็ไม่ดีตรง
อ่าฮะ ขนาด
ขนาดนี้
อ๋อขนาดนี้คือขนาดนี้เลยความยาวในการตัดมาจากต้น
ครับ ครับ
สักเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ประมาณเมตร20 ครับเมตร 20 เมตร30ก็ได้นะครับ
ประมาณเมตร 20 อ๋อนี่คือสมบูรณ์แบบเลย
สมบูรณ์แบบครับ
แล้วเวลามาใช้งานครับทำยังไงฮะตัดเป็นท่อนอย่างนี้
ตัดเป็นท่อน
ความ
20 25 เซนนี่นะครับประมาณ
อ๋อประมาณ 25 เซน
20 ถึง 25 เซนนะครับ
อันนี้คือสายพันธุ์เดียวกับที่ขุดใช่ไหมคือ R เท่าไหร่
ครับ 72ครับ
R72 อ๋อนี่คือขนาดที่สมบูรณ์แบบความยาวทั้งต้นประมาณเมตร
ครับ
20 ตัดใช้ประมาณกี่ท่อนฮะทั้งหมด
เมตร 20ครับ 4 ท่อนครับ
ประมาณ4ท่อนนะครับ
ครับ
อ๋อพอตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
การเลือกท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์ส่งผลต่ออัตราการงอกของรากของมันครับแต่เกษตรกรท่านอื่นๆที่มีความจำเป็นต้องซื้อท่อนพันธุ์มาปลูกอาจช่วยให้มันสำปะหลังมีอัตราการรอดในการหยั่งรากลงแปลงปลูกได้อย่างมั่นใจด้วยการแช่ท่อนพันธุ์ในอะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลากับน้ำเปล่าในอัตราส่วน1 ต่อ 1,000 แช่ไว้สัก10 นาทีเพื่อช่วยให้รากงอกเร็วเมื่อนำท่อนพันธุ์ลงปลูกก็จะฟื้นตัวได้เร็วเติบโตลงดินได้อย่างสมบูรณ์ครับ
ความถี่ตาถี่ๆมันมีผลดียังไงครับกับท่อนพันธุ์ครับ
ผลดีก็คือมันความทนแรงหนึ่งแหละ
อ่าฮะ
สองก็ ตาถีดคือข้างบนนี่มันถ้ามันเจอแรงมานานๆเข้ามา ตรงนี้มันจะเสียก่อน
ครับ
ตรงปลายนี่ ตรงข้างล่างลงมา ตามยังเหลือเยอะ ตรงพอเจอฝนขึ้นมา ตรงข้างล่างมันจะงอกรัดขึ้นมาได้
อ๋อ อธิบายเพิ่มเติมก็คือนี่นะฮะถ้าเวลาเราปลูกอันนี้ฝังดินไป
ครับ ครับ
แล้วด้วยความที่บรรยากาศ มันแรงมาก
มันแรงมาประมาณ
ก็จะ ตอก็จะค่อยๆแห้งค่อยๆตายไปทีละหน่อย
ครับ
พอฝนก็คือถ้าตาถี่ๆมันก็ยังเหลือตาที่ยังพอแข็งแรงอีกเยอะ
ครับครับครับใช่ครับ
เข้าใจไหม <laughs> อ๋อต้องอธิบายเพิ่มเติมด้วย
ครับ
อ๋อนี่แสดงกำลังเรียนรู้ต่อใช่ไหมพอตายังเหลือเยอะเนี่ยพอโดนฝนปุ๊บไอ้นี่ตายไปไม่มีผลนะก็ยังทำให้เกิดการ
อยู่ข้างล่างใช้ได้
แตก
ครับ
ยอดได้อีกหลายตาเลยเพราะว่าตาเยอะก็มีโอกาสในการรอดสูงนั่นเอง
เยอะเลยครับ ครับ
เข้าใจนะ <laughs> ได้รู้ก่อนได้อยู่ใกล้กว่า พอเสียบไป ลงดินเรียบร้อยนานอีกแค่ไหนกว่าเขาจะมีรากออกมา
ก็ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ
ประมาณ2 อาทิตย์แล้ว
ถ้าโดนถ้ามีบรรยากาศได้ความชื้นมาก็ไม่เกิน10 วันนี่ก็มีละ
อ๋อ
มีรากมียอดขึ้นมาเลยละครับ
ครับเราจะดูจากอะไรว่าเขารอดแล้วไม่ตายแน่ๆ
จะเห็น ก็ดูตรงเนี่ยมันจะติดตาขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่ใช้ได้เลยครับ
อ๋อ อันนี้อ๋อคือตามีเห็น
นี่ติดตามีแล้วนี่
อันนี้รอดแน่
อย่างนี้ รอดแล้วครับ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ครับได้แล้ว
ปล่อยให้เขา
คือได้ผลแล้วครับ
ใช่ไหม อ๋ออันนี้ถือว่าสบายใจละรอดแล้วรากออกแล้ว
ครับ รอดแล้ว
รออย่างเดียวให้เขาโตมากกว่านี้ค่อยให้ปุ๋ยทางใบ
ครับ ให้ปุ๋ยทางใบครับ
ได้
คือผ่านแบบปุ๋ยเคมีนี่พวกผมจะไม่ใช่แล้วครับ
ทิ้งไปเลย
ครับ
เราให้ปุ๋ยอินทรีย์ทางใบเข้าไป คือรองพื้นไปแล้ว1 ครั้งแล้วก็รอให้เขามีใบแตกยอดออกมาก็ให้ปุ๋ยทางใบอีกทีหนึ่ง
ปุ๋ย ครับ ก็ พ่นปุ๋ยทางใบให้อาหารทางใบ
คุณผู้ชมครับการเป็นเกษตรกรเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือการศึกษาพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ศึกษาสายพันธุ์ที่เหมาะสม กับพื้นที่ด้วยนะครับอย่างที่นี่นะฮะมันสำปะหลังแตกต่างจากที่ผมเคยไปดูมาครั้งที่แล้วนะครับก็คือต้องเรียนรู้ว่าดินแตกต่างกับที่อื่นยังไงสายพันธุ์ไหนถึงจะเหมาะกับดินที่นี่เทคนิคการปลูกเทคนิคการตัดทุกอย่างมีผลหมดเลยนะครับสำคัญมากการเป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้าจะต้องมีการเรียนรู้เทคนิคต่างๆเหล่านี้ด้วยครับ
เคล็ดลับขุดขุมทรัพย์กับปุ๋ยอินทรีย์จากเลือดปลา สนับสนุนโดยปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์ อะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลาตราซุปเปอร์ และปุ๋ยอินทรีย์ตราไบโอ มันสำปะหลังเป็นพืชไร่ที่ทำกำไรงามหากรู้จักลดต้นทุนซึ่งวันนี้มีเคล็ดลับมาฝากกันครับเริ่มตั้งแต่ก่อนปลูกแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังด้วยอะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลาซึ่งมีอะมิโนมากกว่า 20 ชนิดและโปรตีนที่เข้มข้นช่วยให้ท่อนพันธุ์แตกรากได้ดี จากนั้นเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลาแบบเม็ดบำรุงในช่วงมันสำปะหลังอายุ 5 เดือน เพื่อขยายหัวมันให้ใหญ่ และบำรุงอีกครั้งในช่วงมันสำปะหลังอายุ 8-9 เดือน เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งในมันสำปะหลัง เพราะในปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลา มีธาตุอาหารสำคัญที่จำเป็นต่อพืชครบถ้วน ดูดซึมธาตุอาหารไปใช้ในการสร้างความเจริญเติบโตได้ในทันทีนั่นเอง ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยซุปเปอร์อะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
โอ้ยเมื่อกี้เราอยู่ในแปลงที่เขาเรียกอะไรแรกเกิดใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ส่วนแปลงนี้นี่คือยุคไหนในอนุบาลได้ไหม
อนุบาลครับประมาณ2 เดือน
เริ่มแบบกำลัง 2 เดือนกว่าๆ2 เดือนอ๋อ
กว่าๆครับ 2 เดือนกว่า
กำลังนี้ เมื่อกี้อาเขาทิ้งช่วงบอกว่า เนี่ยเราสามารถดูแลเขาด้วยการฉีดพ่นอาหารเสริมทางใบได้ด้วย
ๆครับใช่ครับก็ช่วง
ช่วงอายุสักขนาดไหน
ประมาณสัก2 เดือนครับ
สัก 2 เดือนอ๋อแสดงว่าอันนี้ก็โดนไปแล้วสิผ่านมาแล้ว
2เดือน ครับ อันนี้2 เดือนกว่า
การฉีดพ่นทางใบจะช่วยอะไรเขาได้ฮะ
ๆก็ช่วยการเจริญเติบโตของลำต้นนะครับ
อ๋อช่วยเร่ง
ครับช่วยเร่ง
อ๋อ
ช่วงเวลาฉีดก็จะเป็นช่วงเช้าช่วงประมาณตี
ช่วงเช้า
5ถึงประมาณ3 โมงเช้า
3 โมงเช้า9 โมงเช้าเนี่ยนะ
ครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นประมาณ3 โมงเย็นถึง4 โมงกว่าๆ5 โมงประมาณนี้เพราะว่า
เอ้าทำไมฮะ กลางวัน
กลางวันพืช
ไม่ได้
ทุกชนิดนะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะปากใบมันจะเปิด
ช่วงมันสำปะหลังอายุได้2 เดือนเป็นช่วงสำคัญครับเปรียบเสมือนเด็กๆที่กำลังโตก็ย่อมต้องการอาหารที่เข้มข้นมากเป็นพิเศษเพื่อเสริมสร้างการเจริญเติบโตการฉีดพ่นเพื่อให้ธาตุอาหารแก่มันสำปะหลังหรือการฉีดอะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลาในอัตราส่วน 40-50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตซึ่งอะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลามีอะมิโนโปรตีนกว่า 20 ชนิดในรูปแบบที่ผ่านการย่อยสำเร็จรูปมาแล้วพร้อมให้มันสำปะหลังดูดซึมไปใช้ได้ทันทีทำให้ลำต้นตั้งตรงขยายใบได้เต็มที่เหมือนเด็กๆที่โตเต็มที่พร้อมจะยืดแขนยืดขานั่นแหละครับ
เฮ้ยชึบชึบ ออกมาเจอผู้คนแล้วโอ้โห อันนี้ที่ตื่นตาตื่นใจก็คือเมื่อกี้เดินยังแค่เนี้ยเล็กๆต่างแค่ 2 เดือนครับสูงมากและที่สำคัญครับใบเขียวแล้วก็สมบูรณ์มากแข็งแรงสู้ลมได้สบายๆอันนี้คือแบบถือว่าเขาสุขภาพดีมากเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
อายุประมาณเข้า5 เดือนแล้วครับ 5 เดือนละ 5เดือน
เขา5 เดือนช่วงนี้เป็นช่วงไหนของเขาในการเจริญเติบโต
เป็นช่วงขยายหัวครับ
เมื่อกี้ให้ทางใบไปแล้วตอนอายุประมาณ2
ครับ
เดือนแล้วตอนนี้ยังต้องดูแลเขายังไงอีกฮะ
ยังต้องให้ปุ๋ย
อ๋อช่วงนี้ให้ปุ๋ยได้แล้ว
ครับใช่ถ้าเป็นงี้ก็ให้ได้แล้วครับเพราะว่าคุมดินได้แล้ว
อ๋อคือใบเขาเริ่ม
ช่วงนี้หน้าฝนก็ดินมีความชื้นก็ให้ได้
แล้วมีอีกไหมฮะหรือพอแล้ว
ก็เดี๋ยวมีช่วง8 ถึง 9 เดือนก็ให้อีกรอบหนึ่ง
ช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้น
เป็นช่วงสะสมแป้ง
สรุปตอนนี้คือถ้าการดูแลเขาที่ต้องให้อาหารเป็นพิเศษก็มีอยู่3ช่วงใช่ไหมช่วง 2 เดือนให้ทางใบเพื่อเร่งการเจริญเติบโต
ครับ ใช่ ทางใบ เติบโตครับ
พอ5 เดือนปุ๊บต้องฉลาด ต้องขยายหัว
ต้องขยายหัวครับ
ใช่ไหมให้ 1รอบแล้วก็เป็นหนุ่มใหญ่กำยำล่ำสันต้องเสริมกล้ามเนื้อช่วง
ครับต้อง
8-9 เดือนเพิ่มปริมาณแป้งหน่อย
8 ถึง 9 เดือนครับใช่ ครับ
เรื่องของการบำรุงปุ๋ยนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับมันสำปะหลังเพราะจะได้ราคาดีก็ต่อเมื่อมีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงและได้ปริมาณที่คุ้มทุนในการผลิตครับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากเลือดปลาที่มีธาตุอาหารจำเป็นต่อพืชครบถ้วนและมีอะมิโนโปรตีนที่พร้อมให้มันสำปะหลังดูดซึมไปใช้ได้ในทันทีจึงช่วยให้หัวมันสำปะหลังใหญ่และก็มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูง <laughs> ที่สำคัญลดต้นทุนครับเพราะปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลามีธาตุอาหารที่เข้มข้นครบถ้วนจึงลดอัตราการใช้น้อยลงกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีท้ายที่สุดเมื่อคิดกำไรต้นทุนที่ขายผลผลิตได้ก็จะรู้ว่าปุ๋ยอินทรีย์จากเลือดปลานั้นคุ้มค่าเหมือนไม่ได้ซื้อปุ๋ยเลยด้วยซ้ำสำคัญตรงที่เงินเหลือด้วยนะครับ
ถ้าเกษตรกรรายใดนะถ้าไม่ลดต้นทุนอยู่ไม่ได้ ต้องหาวิธีการลดต้นทุน เราไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะไปต่อรองกับผู้ประกอบการเลยว่า วันนี้ผมจะต้องการขายมันกิโลละ3 บาทนะ
ต้องซื้อเท่านี้นะไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ทาง
อ๋อ
เขาเป็นตัวกำหนดให้เรา
ครับ
ถ้า พึ่งปุ๋ยเคมีแล้วจบ จบอย่างเดียวเลย
ราคาสูงดินพัง
ใช่ครับ
สิ่งแวดล้อมแย่สุขภาพเสื่อมตังหมดเลิก
ไปเลย จบ
<laughs> ภูมิใจแค่ไหนลูกตัดสินใจแม้ว่าเรียนสูงขนาดไหนก็ยังเดินตามการเป็นเกษตรกร
ก็ดีใจนะฮะภูมิใจด้วย
สอนอะไรเขาเขาถึงตามเรา
คือจริงๆแล้ว เขาเรียนมาผิดสาย บอกตรงๆเลย
ครับ
ใจพ่อเลยอยากให้เรียนเกษตร
ครับ
แต่เขาไม่ชอบตอนแรก
อืม
พอมาตอนหลังแกมา เบี่ยงเบนของตัวเองละ
อ่า
พอเดินตามพ่อว่ามันมีความสุขผมบอกเขาเลยว่า เป็นเกษตรกร เราเป็นนายตัวเอง
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้เราไม่มาก็ได้
อืม
หยุดทุกวันก็ได้ไม่เป็นไร
อ่า
ถามว่าเงินเดือนเขาเนี่ยนะ เดือนละ10,000 กว่าบาทปริญญาตรีเนี่ย10,000 กว่าบาท
ครับ
ถ้ามาทำแบบพ่อเนี่ย ปีนึงได้ 3-4 ล้านบาท
อืม
ลองหารออกมาสิเลยเขาก็
อ่า
เขามาผมแล้วคุณหารดูเขาบอกเอา เขาก็ตอนนั้นเขาก็ไหลตามเลย
อ๋อ
ไหลตาม
รู้สึกยังไง กับการตัดสินใจของตัวเองภูมิใจกับมันสักแค่ไหนกับการเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
ก็ ถามว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจมากครับเพราะว่า พ่อก็เป็นเกษตรกรดีเด่นแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นอาจารย์อีกคนหนึ่งที่ให้ความรู้
อืม
ก็เหมือนว่านับหนึ่งใหม่อะครับ
อืม
พอจบมาก็มาทำเกษตรกรเป็น ตามรอยพ่อเอางี้ดีกว่า
อืม
ดีกว่าจะไป ลอนรักลอนเล่ใช่ไหมครับแบบจบมาก็
นะ นะ
เข้าโรงงานเหมือนเพื่อนเขา
อ่า อืมเราปรับความรู้ข้างนอกมาใช้กันในบ้านดีกว่าอย่างเงี้ยฮะ
แล้ว ครับ แล้วเราเรียนจบมาก็เอามาดัดแปลงใน
อ๋อ
สายงานของเราด้วย
แสดงว่าถึงแม้ว่าเป็นการนับหนึ่งอีกสายงานหนึ่งแต่ก็เป็นการนับหนึ่งที่ภูมิใจ
ครับใช่ใช่ ครับ
เทคนิคในการขุดขุมทรัพย์ที่ส่งต่อจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องยากที่จะรับสืบทอดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักการดูพื้นที่ของตัวเองนะครับการใส่ใจแล้วก็การลดต้นทุนด้วยการใช้วิถีของเกษตรอินทรีย์เป็นหลักการง่ายๆซึ่ง รุ่นลูกก็รับไป อย่างโดยดี <laughs> แล้วก็ได้ผลดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับน้องเบียร์ที่มาถ่ายทอดวิชาจากพ่อและให้เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งก่อนจากไปพี่มีนี่เลยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลาตราซูเปอร์แล้วก็ อะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลาตราซูเปอร์มอบไว้ให้น้องเบียร์ไว้ใช้
ขอบคุณครับ
ขุดขุมทรัพย์นี่ ส่วนวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลานะครับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซูเปอร์และผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราไบโอและอะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลานะครับที่เป็นเครื่องมือทำให้เกษตรกรไทยของเราสามารถขุดขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนนะครับสามารถติดตามเส้นทางการขุดขุมทรัพย์ได้นะครับทาง Facebook นะฮะดูคลิปย้อนหลังได้นะครับที่ Facebook search คำว่าขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับแล้วก็ติดตามรายการสดๆแบบนี้ทุกวันเสาร์ 4:30 นทางททบ.5วันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีครับ